สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องทศนิยมกันนะคะ แบบฝึกหัดทศนิยม ซึ่งคุณครูเคยให้นักเรียนทำแล้ว บางคนบอกทำไม่ได้ เอามาดูตามเลยนะคะ บทที่ 2 เรื่องทศนิยม แบบฝึกหัดแรกที่ 2.1 นักเรียนดูว่าถ้าส่วนเป็น 10 ร้อยพันหมื่นศูนย์ทั้งหลายเราจะมีวิธีทำยังไงดูเศษส่วนเป็นทศนิยม เศษ4ส่วน10 นักเรียนจะเห็นว่ามีศูนย์กี่ตัวลูก เห็นไหมมีศูนย์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็คือ 0.4 นะคะ 0.4 เราเห็น0ตัวเดียวก็คือ 0.4 ต่อไป 567 มีส่วนกี่ตัวลูกศูนย์กี่ตัว หนูก็ดู 3 ตัวใช่ไหมส่วนพันแล้วก็ทศนิยมก็ 3 ตำแหน่งนักเรียนเขียน 5 6 7 มา แล้วก็จุดที่ 3 ตำแหน่ง 1 2 3 แล้วก็จุดง่ายไหม ต่อไปอีกนิดนึงดูข้อต่อไปนะคะ 205 ส่วนเป็น 10 ใช่ไหม 0 1 ตัวนักเรียนก็ทศนิยม 1 ตำแหน่ง นักเรียนก็เอา 205 มาแล้วก็จุดที่ 1 ตำแหน่ง พอจะได้แล้วหลายคนพอเข้าใจแล้ว38 ส่วนพันนะส่วนพันมีศูนย์กี่ตำแหน่ง มีศูนย์กี่ตัว 3 ตัว นักเรียนก็เอา 38 มา แต่ศูนย์มัน 3 ตัว 1 2 3 8 มี 2 ตัว เราก็ใส่ศูนย์เข้าไป เห็นไหม ศูนย์เข้าไปอีก ก็เป็น 0.038 นะคะ ต่อไป 60ละลูก 60 ส่วน 10 0 มี 1 ตัว นักเรียนก็ใส่เอา 60 มา 1 ตำแหน่งก็ใส่จุดลงไปตรง 0 ก็ได้เท่ากับ 6 นักเรียนพอเข้าใจแล้วใช่ไหม นี่คือการทำเศษส่วนเป็นทศนิยม เอามาดูทศนิยมเป็นเศษส่วนบ้าง นักเรียนเห็นไหมลูก จุด6 จุด6มีจุดหลังจุด 1 ตำแหน่ง นักเรียนก็เติม0ไป 1 ตัวคือส่วน 10 เห็นไหมจากทศนิยมเรามาเป็นเศษส่วนก็ เหมือนกันเลยเอา 0.46 กี่ตำแหน่งลูก 2 ตำแหน่ง นักเรียนก็เติม0ไป 2 ตัวก็ 46 ส่วน 100 ต่อไป 0.367 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 3 ใช่ไหม 1 2 3 เราก็ 3 6 7 มา เขียนเลข 1 เติม0ไป 3 ตัว พอเข้าใจแล้วใช่ไหม คนที่มีปัญหาบ่นว่าโอ๊ยหนูไม่ได้เลยนะคะนักเรียนพอเข้าใจแล้วนักเรียนก็ไปทำ หน้า 66 67 68 นะคะครูมีเฉลยให้แล้วล่ะ นักเรียนศึกษาข้างล่างเนี้ย 66 67 68 ส่วนหน้า 69 นักเรียนลองทำเองนะคะทำหน้า 69 เดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาดูว่านักเรียนทำถูกไหม ได้แล้วนะลูกนะ นักเรียนศึกษาดูแล้วก็ทำข้อสอบ 5 ข้อเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ